ตามทางเท้าอยู่นั่นแหละตามใต้บ้านอะไร
เออได้
มันไม่มีอุปสรรคนะ แต่กัดก็ เฮ้ยนะพลเอาเลยนะพล
นี่ไงอุ้ยรู้ได้ไงวะ โอ้ยตกนานไปเอ้ย
ใหญ่ สามสามใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่ต้องลากเร็ว
ดันดันน้ำมา
อืม
ดันน้ำใส่นะ
นะ
ไม่ต้องลากเร็ว
ลากน้ำเนิบมาเลย
ไม่ต้องเร็วมาก
โอ้ยเข้าลึกเลยนะอุ้ย
โลก
ตกแล้ว
ให้ตึงให้ตึงให้ตึง
ตึงไว้
ย้ำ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 หน่อย
ย้ำย้ำพัดย้ำ
ให้ตึง ซุ้มนี้ตัวทุกรอบนะ ที่จะติดอะไรวะ
เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
<laughs> ติด
เฮ้ย
ติดอะไรวะติดปลาดิ
มาแล้วละครับนาโอครับแต้มที่สามครับ
ตัวที่สามครับตัวที่สาม
ชาโดแล้วดูไซส์แล้วใส่แครับ
เนี่ยฮะ กัดตึงมือเลยฮะ
ปากเหยื่อ
เหยื่อยางซีโฟนะครับ
ซีโฟ ลุงแซมนะครับ
โอ้ดีจริงครับเหยื่อนี้สุดยอด นี่ครับ หัวอ้วนนะ
มาแล้วครับซีโฟ ครับเหยื่อยางแซมครับตีไงก็ได้ครับผม
<laughs> โอเค ครับผมมาตกปลานะครับชะโดครั้งแรกนะฮะลงเรือกับน้าหนึ่งนะครับแล้วก็ นพลนะครับวันนี้นะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันเนี่ยที่จะได้ลงเรือไปตีปลาชะโดนะครับไม่รู้ว่าจะแห้วหรือเปล่าครับแต่ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามหาผลงานมาให้เพื่อนๆและนาๆได้รับชมกันนะครับ แล้วพบกันครับ
แล้วพลเชื้อถั่วออกเลย
เนี่ยซูมนี้แหละที่ผมได้ตัวกัน
อยู่หน้าเลย มันต้องเกงยืนเลยนะพลมันต้องเก
วิเนี่ยเนี่ย
เหรอ
งเรือไม่โค้ง
เนี่ยอะไรกัด
ยืนเลยยืนเลย
นี่มา
ออกกัดมันออก
เอฟอ่ะ โอเค
เอาเอาให้สุด
ให้สุดนะ เดี๋ยวนะ
ตัวอย่างยืนเลยพลนี่
อุ้ย
โอ้ยเพื่ออะไร
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ขนาดนี้ตัวอยู่นี่ ไอ้สุดตรงนี้เลยนี่ ไอ้ไอ้สุดตรงนี้เลย เนี่ยเอาตรงนี้
โอ้โหแม่งเบาจังวะเหี้ย
เบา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 ไว้เบา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวนี้มันเข้าไกด์โอเค
ขึ้น ตรงนี้คือถึงนะ ไม่เอา
อุ้ย ลอกฟูเลย
พยายามไม่ถึงมันตก
เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งนะมันฟูมันฟู สายมันฟูอยู่มั้ง มีฟูอยู่ข้างใน
ติดมากเลย
ไม่ต้องลากเร็ว
ดันดันน้ำมา
อืม
ดันน้ำใส่นะ
นะ
ไม่ต้องลากเร็ว
ลากน้ำเนิบมาเลย
ไม่ต้องเร็วมาก
อุ้ยเข้าลึกเลยนะอุ้ย
ยก
บอกแล้ว
ให้ตึงให้ตึงให้ตึง
ตึงไว้
ย้ำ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 หน่อย
ย้ำย้ำพัดย้ำ
ให้ตึงไว้ตึงไว้
พอพอเบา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 
พอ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 
เบาหน่อยยกยกยกไว้ตึงเลยนะตึงนะ
ยกยก พอพอพอตึงอะพอแล้วเลี้ยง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 
อ่าไม่อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
เลี้ยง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 
โอ้โหเสียงลอกลั่นก็มาแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวคันคันคันระวัง
เนื้อไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่หักไม่หัก
เชือกเลี้ยงไว้
เบ็ดอ่อน
ยกได้ แล้วบอกสุดสุดแล้วโดนเลยไหม
อืมมันตึงเลยหรือว่ามันกัด
กัดมันกัดใต้น้ำเลยมันย้อนเข้ามาเมื่อกี้
โดนกับเขาแล้วเว้ย
คลาย
เอ้ยใครไป
คลายคลายอย่ายก
เออเดี๋ยว
ได้ได้
ยกคลาย
คันคันเราอ่อนนะต้องนึกด้วยนะ
คันคัน
อย่ายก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 เลี้ยงเลี้ยงไว้เฉย
ไม่ต้องยก ปล่อยสายด้วยปล่อยสายด้วยปล่อยมือด้วย
อมเลี้ยงไว้เฉยเลี้ยงเลี้ยงมันนั้น
ไม่ถึง
โอเค
เออ
ปลดล็อกจะโดนแล้วครับโอ
เออโดนแล้วอ่ะ
้ย
เดี๋ยวเออมันต้องสุดจริงว่ะสุดเข้าไปข้างในมันถึงจะโดนว่ะ
เออโอ้ยสวยสวย
อืม
โลฟา
มีใส่ถ่ายรูปหน่อยไว้ครั้งแรกไหม
สวย โอ้โห gripper gripper มา gripper มีไหม
เออเหี้ย เพิ่งโดนว่ะ
gripper ในนี้นะคน
ไหน
gripper ผมก็มีมั้งอยู่ในอยู่ในถุง
มี gripper มาก็ได้
gripper เนี่ยข้างๆกระเป๋าดำก็มีนะ ข้างกระเป๋าดำ
ให้สวยให้สวยเลย
แม่งตึงเลยอ่ะ
ได้มีหลายตัว
นะ
ได้ยินเสียงลอกลั่นเลย
เฮ้ยคันคันนะพลคันคันนะพลนะพล
เนี่ยของอันนี้เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหยียบ
ไม่ได้ดู
ไม่ของผมก็มี gripper ข้างกระเป๋าดำผมอ่ะก็มี อ่า เออแม่ง
เออเหยียบพัง อ้าว
ของของผมก็ได้ข้างกระเป๋าดำก็มีนะหยิบกระเป๋าดำมาได้ไหมนะ
เออ
หานี่ โถ่
อืม
พังแล้ว
ไม่หรอกมันไม่ทำผ่านตรงนี้ติดเนี่ยติดด้านนี้นั่นหนึ่งเนี่ย ด้านข้างมันติด
อืมนี่ จับตานี้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยสวยยื่นมาอย่างเงี้ย
อืมเอามือหลบหัว
กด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 อันนี้โทรศัพท์มาครับ
ไหนทำ
ดูแล้ว เดี๋ยวนะผม สว่างดูอยู่
อย่างนี้มันจะไม่มีเหรอ
ตรงนั้นมีรูอยู่ครับโยมตีนู้นก่อนตีนู้นก่อนโดด
ฮะ อุ้ยน่าขึ้นอะอะไรนะนะ
ตีตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ น้ำไหล แล้วคนไม่หัวเขาเนี่ย
ก็จะเอาโอกาสนี้
ไม่ใช่โยมมาตีไม่ใช่เออตีรูนู้นข้างนู้นข้างในรูลึก
อืม ไม่ถึงว่ะ
ในในในรูน่ะชัดเลย เออ หายถึง
ไปไหน
นี่จะไหล เอา ต่อไฟมองไม่เห็นเลย
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว เริ่มรู้แล้ว <laughs> ทั้งทีถึงไง
เดี๋ยวเข้าอย่างเดียว
อืม สายมันสะดุดอะไรตรงนี้วะ
เดี๋ยวเราตั้งลำใหม่ ตั้งลำ
เริ่มได้แล้ว
ระวังเสาไฟ
อ่าอ่าจ้ะครับครับ ได้อยู่ได้อยู่ไปได้อยู่
ตามมาตามตามตาม
อุ้ย
ยก
เฮีย
โอ้ไปชะโลเดี๋ยว
ได้อยู่ อุ้ยโดดโดดโดด ก็เรียกตีแล้วกินเฉย
เอาย้ำเอาย้ำมัน
นะหนึ่งโดดตัวที่สองแล้วอ่ะ
เฮ้ยไก่เข้าไป ย้ำลงมาเอา
ที่ตักอยู่ตรงนั้นอะที่ตักอยู่ข้างหลังนะพลนะพล
โอ้ยพอจะมาเข้าเสาไฟ พลาด
โอ้ตัวใหญ่ว่ะนะ
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
มาผมจับคันให้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ผมจับคันให้ดีกว่ามา อ่ะ เออ โหคันอย่างหนักเลย
ดันเรือดันเรือออกเสาไฟนะ
หนึ่งตัวที่สองแล้วตัวใหญ่กว่าอีกอะ ตัวตึกเลย
บอกว่าต้องย้ำปลามี ย้ำละเอียดละเอียดปุ๊บๆนะออกมา
อืม
ย้ำ ผมย้ำอยู่ผมรู้ มาทุกรอบก็โดนเลย
ตัวนี้ไปตัวใหม่
มาถ่ายรูปให้หนึ่งเลย
เดี๋ยวเอากล้องผมเอากล้องผม
ถ่ายรูปไหม อ๋อ
เอาถือกัน เอาวิดีโอนะโอมด้วยปะล่ะ
นี่ก็ตัดอัดด้วยผมอัด real time ยาวๆเลยเดี๋ยวผมค่อยไปตัดทีเดียวผมอัดแล้วโดนปลาเมื่อกี้คุณก็โดนหมดแล้วเห็นหมดแล้วอัดหมดแล้วตลอด
อ๋อแล้วโอ้ โอ้โห เอาหลุดเลย
นะอยู่ข้างหลังแล้ว ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวไหนวะเนี่ย
ตัวตัวเนี่ยตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยตัวที่ดิ้นเนี่ยเนี่ยแหละเนี่ย
มานะครับแต้มที่สองของผมนะครับวันนี้
เอ้ ยแต่ด้วยต่อละหนึ่งตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวยนี่ ย้ำอยู่หลายดีกันนะโอมครับนี่
ผมนี่มือใหม่หัดตีเลย
เดี๋ยวตามตัวต่อไปครับ
เราดูต่อไปโอเคครับ
โอเคครับผม ทางน้าโอมออก แล้วมันจะ น้ำจะฝั่งน้ำมันจะไม่ย้อนเข้า เชิดหัวออกคือน้าโอมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ มันจะดัง ตุ้มอัด ตรงนั้นแหละ
รูนี่นะ
ซุ้มใบเขียวน่ะ
ความแม่นผมไม่มี ไม่ถือว่าเยอะอะไรวะ อือ
ปากดังวะ สับเลยสับโน้มช้าไปช้า
เฮ้ยรอดิครับ
โอ้โหมันช้าไปแล้วเฮ้ยมันไม่โดนเหมือนมันไม่โดนมันไม่กึกโดนนะ
ไปโดน มันโดน มันย้อนโอ้โหตึงขนาดนั้น
เหรอมันมันมันไม่กึกไม่อะไรเลยนะ
แล้วโอมอย่างเงี้ย
มันมันย้อนมานี่
อ่ะ
เออมันย้อนมาหาเรา
ผมดูมันเหมือนมันไม่กึกไม่กักเลยนะเหมือนมันไม่โดนเหยื่อเลยนะ
ปั่นแล้วฟับ
ต้องปั่นเลยเวลามันกัดอ่ะ
น้าโอมโอ้โหเดี๋ยวผมเอาใหม่เอามาน้าโอมน้าโอมผมอันนี้นะ
ลงเป็นว่าอุ้ย
นี่สมมตินะกัดปุ๊บน้าโอมอย่างนี้เลย ปั๊บเลย
อ่ะได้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 
น้าโอมอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้น้าโอมอย่างเงี้ย ไม่ได้ ผมให้แค่สองวิ มันหูกัดสายวิ่งมา
มันมันวิ่งหาเรานะโอมโอมต้องเข้าใจไหม
นู่นน่ะขึ้นแล้วนู่นนู่น
ปลามันวิ่งหาเรา
เสียดายว่ะ
ผมว่า โอกาสมันมีถ้าปลากัดแล้วไม่เอากัดเต็มแล้วเมื่อกี้เต็มเลย เต็มคำเลยดูเหยื่อแล้วโอมดูเหยื่อนะ เอาเหยื่อดูดิ
ฮะ
สายวิ่งกับไอ้นี่แล้วน้าโอมเนี่ยน้าโอมกอมามันจะสะดุดหมดเลย
อืม
เนี่ยขยับขยับนี่หน่อยจับไว้ ก่อนปลามีอยู่มันย้ำให้มันแม่นเท่านั้นแหละปลามีอยู่ มันจิกอยู่ เนี่ยกัดน้าโอมขึ้นนี่มานี่เลยเนี่ยเนี่ย
อืม
ดูดิ
ที่ถ้าสายตึงวัดก็โดนอ่ะ
ใช่ เห็นแล้วกอมายึดสะดุด เขาไม่คาย ย้ำกัน ตอนนี้ไปหน่อยมันไม่ถึงแล้ว
ฮะ
ห่างไป มันห่างไปหน่อย ตัดเต็มเงี้ยงเลยนะเมื่อกี้
ปรับจูนปรับจูน ให้นะโอมเค้นหน่อยตีเค้นเค้นหน่อย
อ๋อไอ้ที่พันยังไงครับเนี่ยคราวนี้ ล็อกไงวะอ๋อ
ใต้ลงใต้ผักกับปลามันแอบอยู่ เจนอมช้าไปประมาณสองวิอ่ะ
อืม
ช้าเยอะเลยแหละ
ช้าเยอะเลย
ต้องกอต้องกอเลย
ส่งเป็นปลาช่อนเลยเมื่อกี้
<laughs> มันเหมือนมันไม่โดนอยู่มันไม่กึกกักมันไม่สั่นมาไว้สัตว์
โดนครับ มันย้อนผมบอกว่ามันย้อน
ปลา ปลามันวิ่งกัดมันกัดแล้วมันวิ่งมาหาเรา
อ๋อ
ชะโดนะโอมชะโดใหญ่นะโอมแค่สามวินู่นรอตายเรือไปแล้ว
อืม
มันย้อนนะโอมอย่าถอยเนี่ย ส่งได้แต่เราต้องกอมาด้วยเลย ก็ผมถึงบอกว่ามันย้อนสายอันนี้ปั่นหาสายปั่นแล้วสับเลยตึงสับเลย นะนะผม ปั๊บเออถูกต้อง
หมาดิ อุ้ยจะเพิ่งไปเป็นเด็กก็ไอ้สัส
นั่นแหละ เดี๋ยวใช้เล่นแต่เราเพียงนั้น
หมาดิไอ้ตัดคราวนี้
โน้ตโน้ตโน้ต
คราวนี้กูก็เต็มที่เหมือนกันแหละ
เอามาแล้วแล้วที่สองพอพอเลี้ยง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 ให้หัวลอยพอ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 
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
เลี้ยงหัวลอยยกหัวลอยไม่ไม่ต้องงัดตู้อ่ะ โอ้ยอย่ายกนะ
ไม่ต้องงัดตู้ไม่ต้องงัดตู้
ยกหัวลอยยืนยืนแล้วจะกดกระโดดยืนครับยืนยืนยืน
เดี๋ยวนะ
อย่างนั้นไม่ได้แต่
ไม่หักหรอก ไม่หักหรอกไม่หักหรอกผมกดไอ้นี่
กระชากหักนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ ยืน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 แล้วส่งคัน
เดี๋ยวจับโคนเออ
ใหญ่หักเลยนะ
ตั้งไว้ ตั้งคันไว้
หัวเราะอ่าให้ลอยน้ำเงี้ยโอเค ตัวที่สองมาแล้วครับ
เฮ้ย มันต้องสับเลยว่ะเหี้ยมันมาปุ๊บผมเอาเลย
เร็วเลย ไอ้นี่เลยดูที่สองวิอ่ะมันกัดเต็ม
มือใหม่อะผมยังมือใหม่อยู่อะมือใหม่
ผมที่ผมจำยากผมอยากให้โดนเนี่ยแต่ได้โอกาส อยากให้โดนพยายามเจอ ถือกล้องได้ป่ะ
เอากล้องนั้นไอ้กล้องนี้ครับ
ตอนน้าโอมาวิดีโออ่ะไม่ได้อัดนะมันไอ้นี่
ผมให้ตัดทีเดียวเนี่ยผมอัดไอ้นี่อยู่แล้ววิดีโออยู่แล้ว
เฮ้ยถือว่าเร็ว
อืมเดี๋ยวเลย นี่ขนาดยัดเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนี่ย
ผม อัดวิดีโอไว้อยู่แล้วถือถืออย่างเดียวก็ได้ อัดไปเลยผมอัดไว้ยาวเดี๋ยวผมค่อยตัดทีเดียว
แต้มที่สองแล้วโอมาแล้วครับนี่
นี่มาแล้วครับตอนที่สอง
ชะโดป่าบ้านแพ้วครับ
ต้องให้อาจารย์เขาสอนครับถึงจะตีได้เมื่อกี้ว่ากัดไปทีนึงก็ไม่ส่งเป็นปลาช่อนเลยกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ปลา เป็นไงเป็นไงอ่า
เปิดประสบการณ์นะครับ ใสสวยเลยโลหะฝ่าดักมันครับตะกัดที
เนี่ย
นี่ ชะโดน่าจะหนแรกนะโอมอะไรมั้งเนี่ย
ครั้งแรกเลยที่ขึ้นเรือเลยไม่เคยตีเลยเนี่ยนะหนึ่งสอนเนี่ยมากันนะพลเนี่ย
โอ้ย แต่ แต้มที่สองแล้วนะครับนี่ ตามตัวเราไปครับ
ตามตัวต่อไปครับผม
โอเคครับ
ปลาที่ได้ปลาที่ได้นี่ปล่อยหมดนะครับ
ครับ
ปล่อยหมดนะ
ครับ
<laughs>
ปล่อยหมดเลยครับ
โอเคปล่อยหมดครับเอาสนุกสนุกฮะ
อ่าครับ เดี๋ยวมึงไปปล่อยลงในถังเกลือ
<laughs> อันนี้พูดเอาฮาแล้วใส่ใส่คลิปไปหมด
เอาฮา
ไอตัวเล็กไปไหน
ฮะ
ตัวเล็กขอปล่อย
ตั้ง เฮ้ยอะไรอยู่วะ เจ็ดร้อยห้าเลย
เข้าไป
ซุ้มหน้าซุ้มหน้าเนาะ
ฮะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่
ซุ้มเก่าหรือซุ้มเขียว
นั่นแหละตีไปแบบซุ้มหน้า
ตีเข้าไปเลยมีตัวนะไม่ใช่ใหญ่ๆเลยนะ
อย่างนั้นนะโอมถอยหลังถอยหลังนะโอ้ยถอยถอยถอย
มันตามผมอยู่
ย้ำซุ้มอย่าปล่อยเรือเข้ามา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไหล เยอะ
เรือไม่เอาแล้วเรือตามแล้ว
เห็นแล้วมันตุง ครับผม
พอแล้ว
แล้วผมกูกล้ามขึ้นเลย โอ้โห อยากจะสวยก็ตุ้มเลยนะจะดีกว่านี้เยอะ
ดันมาเรือดันไปไงชนกัน
นู่นนั่งอยู่ไหน อ๋อโดดซะ เฮ้ย เหมือนเมื่อก่อน
ไม่พยายามอ่ะปุ๊บปุ๊บงั้น
ได้ที่สามมาแล้วครับเมื่อกี้ลืมเปิดกล้องให้แล้วหนึ่งได้พอดีผมต่อสายสายพันครับผม <laughs> ต้องต่อใหม่ฮะท่านหนึ่งได้แต้มที่สามแล้วนะครับเนี่ยฮะ
มาแล้วครับ ตามครับ
การตึงมือเลยฮะ
ปากเหยื่อ
เหยื่อยางซีโฟนะครับ
ซีโฟ ลุงแซมนะครับ
โอ้ดีจริงครับเหยื่อนี้สุดยอดครับ
ตามตัวต่อไปครับ
ตามตัวต่อไปครับ
ทำตัว
ก็ซูมหน้าครับตัวลูกรอบซูมเนี้ย นั่นแหละอย่างนั้นสวยมันจะได้ลากลากลาก smooth มา
ปล่อยไหลแล้วนะ
อ๋อ
ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวขอบขอบตรงนั้น
อ่ะ
เอา ซุ้มนี้โดดทุกรอบนะ นี่กูติดอะไรวะเฮ้ย
เนี่ย
ติดปลาดิ
เอ้าไอ้เหี้ย
<laughs> ติด
เฮ้ย
ติดอะไรวะติดปลาดิ
มันขึ้น
บ้าบอคอแตกปลาช่อนป่ะ
กัดบนต้นไม้เลย
มันด้านเหรอ
ไอ้เหี้ย
ช่อนอะไรชะโด
เหยื่อพลาดไอ้นี่อยู่
พลาดใบอะ
เออติดอะไรผมนึกว่าติดกิ่งไม้ นี่ตัวเล็ก
มามาดูมันเนี่ยมันรุ่นเดียวกันนี่
ทะลุเนี่ยไม่มีหลุดเลยด้วย
เออมาเก็บเลยเก็บเลย ปลาเค็มไม่หมด
ได้แบบงงๆเอ้ยขอปล่อยของตัวเองขอปล่อย
เนี่ยได้
อ่า
ตัวเองขอปล่อยขอปล่อย
เนี่ยครับได้แล้วครับ
ได้ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ที่สามที่สี่อะ
ที่สี่แล้วนั่นเองตัวที่สี่แล้ว
ที่สี่ ตัวนี้ได้แบบงงๆครับ
เหยื่อไปพาดอยู่บนใบไม้นั่น
งงๆโอ้โห
ชะโดขึ้นมากัดเนี่ย โอ้เหยื่อยางซีโฟครับแผงฤทธิ์แล้วครับผม
โอ้ครับตามตัวต่อไปครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ย
ลงมือครับขึ้นอยู่เนี่ย ขึ้นอยู่ หมุนรอบทิศแล้วเนี่ย หมุนไปหมุนมากลับมาเป็นโฟร์แฮนด์แล้วเนี่ยกลับมาเป็นโฟร์แฮนด์แล้วเนี่ยกลายเป็นนักพลเป็นแบ็คแฮนด์
นะ
คนละเรื่องเลยโฟร์นี่แบบโอ้พุ่งชิบๆเข้าไป
วัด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 
แหม
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีเสียงกิ่งด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวพอดีเนาะ
ใจเย็นใจเย็น ยกยกลอยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ามอเตอร์ไกด์ยกยกมานี้เดี๋ยวเข้ามอเตอร์ไกด์ โอเค
เฮ้ย
แต้มที่สามมาแล้ว
ได้แบบงงๆไอ้เหี้ยโต
ได้เหมือนนั้นหนึ่งเลยนะเนี่ย
ตามมา
ได้แบบงงๆอ่ะ
ตามมา
ครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้น
ไปเลยเข้าข้างเลยถ่ายรูปเลย
ได้แบบ
เดี๋ยวครับไปตรงนู้นตรงนู้น
เสาไฟก็ได้เนี่ย
ลงไปตรงนู้นช่องนู้น
ได้แบบงงๆตัวที่สามมางัดเฉย
ตามมา
อืม
หน้าเรือเลย
ตามมาแล้วมากัดโดนพอดี
ตัวที่สามแล้วนะครับ
มาแล้วละครับนโอครับแต้มที่สามครับ
ตัวที่สามครับตัวที่สาม
เดี๋ยวเราดูไซส์แล้วไซส์
เออตัวที่สาม
หน้าเรือเลยกดหน้าเรือเลย
ครับผมนี่ครับเหยื่อ เหยื่อ ซี โฟร์
ซีโฟ
นะครับ
ยัง
ลุงแซมนะครับ
จากของค่ายลุงแซมนะครับ
ชะโดป่านะครับนี่ปลาจาก
ใช้ได้แจ่มชาโดป่าตก โอเคครับ
แต้มที่สามตาม แต้มที่สี่ต่อครับ
ตอนนี้ต่อโอเคครับ
<laughs> โอเคครับ
มาอยู่กลางก็จะเป็นเหมือนผมอย่างนี้ไหมก็จะตีลำบากซึมๆหน่อย
เราลองไปคันโอ้ไป
<laughs> ไม่โดนหรอกไม่โดน ก็จะอาการจะซึมๆหน่อยนะมันตีไม่ถนัดแต่มันก็ต้องฝึก ไม่มีที่เราจะต้องตีท่าถนัดท่าเดียวตลอดนะมันต้องใช้ท่าอื่นมั้ง แต่ถ้าผมมีเรือก็ไม่แน่นะผมอาจจะท่าเดียวตลอดก็ได้
ลงคนเดียว ชะโดลงคนเดียวมันน้อยไปสองคนยังน้อย
ต้องมีเพื่อนไปด้วยนะ โด
ควรเสาไฟเนี่ยกูจะโดนไม่ควรเสาไฟนี่หรอวะ
น้ำนิ่งแล้วนะเตรียมตัวแล้ว
อืม
น้ำนิ่งแล้ว ประตูปิด
นั่นหนึ่งโดนแถวนี้ป่ะเมื่อเช้าแถวนี้
ไม่ไม่เข้าควรเสาไฟนะ
เฮียก็จะปวดแม่ง power bank เลย โอ้ยเฮียชนเลยวะ
นู่นหาตรงนี้
ฮะ
รูนู้น
ผมก็โดนกันนั้นหนึ่งตรงนั้นไม่ใช่เหรอท่านตรงนั้นน่ะผมโดนนะ
รูรูนี้อาจารย์
ที่ผมมันกัดผมว่าวิธีนึงแล้วมันมากัดอีก ทีนึงอะ
ไม่เห็นจุด
โดนแล้วไป ตึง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 
สายย่อน
ตึงตึงเมื่อกี้หย่อนเลยอะ
ย่อนมาก
มันจะเข้าต่อจะเข้าต่ออ้าวเฮียกระชังอยู่ไหนวะ
แต่ไม่
กูก็โลก
โอ้ยอดอะ
เอ้ยเอาเอาที่เอาให้ผมหน่อยดิ
ดึงอย่างโอ้ยเจ็บปากล่างนิดเดียวด้วย
เอ้ยระวังระวัง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เลี้ยงนี่จะตึงเนี่ยปล่อยสายปล่อยสายปล่อยสาย
เลี้ยง
ปล่อยสาย
ต้องเปิดหน้าลอกออกไปเลยคืดๆออกไปนะ ค่อยดึงมาอย่าปากมันฉีก ตักมา เรียบร้อยเอ้ยนพลได้แล้วเว้ย โด
มันต้อง
เออเฮ้ย
โดน
เกือบไม่ได้
อ่ะถึงถ่ายนับพลหน่อยโอ้ย
มันมันผมกลัวมันเข้าไปพันกิ่งเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เมื่อกี้มันปึ๊กนี่เราเลี้ยวซ้ายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นมันขยับก่อนผมตีเข้าไป กัดเลย
เฮ้ยนพลโดนแล้วเว้ยเดี๋ยวเอาถอดกล้องก่อน
ไอ้คนวัดมาดีมันไอ้พี่มาดีอ่ะ
หย่อนมาดีแล้ว
ย้อนมากอ่ะ ดียังอยู่
ไหนนพลโชว์ปลาหน่อยครับ
ไม่ไม่ได้กอไม่ได้กอเลยผมกลัว
ว้า
อ้าวหลุดพอดี
แล้วกอเดี๋ยว
ผมผมกลัวมันเข้าไอ้นี่ไง
เมื่อกี้ผมเห็นหย่อนอย่างนี้แหละหย่อนท้องช้างเยอะอัพแล้วจะหลุดมาวะ
จังหวะ จังหวะเบ็ดเข้ามุมปากพอดีเลย
ขอคลิป ขอ gripper หน่อยครับ
นะจับนะต้องจับข้างล่างนี่เลยนะจับช้อนนี้เลยนะเพราะตรงนี้มันหลุด
โอ้ยกด
ไง แล้วพอบอกกูรอดแล้ว
มาไงก็ไม่กลัวแห้วอ่ะไม่เคยกลัวแห้วอ่ะนั้นนึง
เสี่ยวกูไม่อยู่เลย
จับแล้วก็จับข้างล่างเลยนะ
อ่ะ
เออได้แล้ว
อาปากรอกูเลย
นพลผมครับผมโอ้โหได้แล้วฮะ ชะโด ชะโดของบ้านแพ้ว นี่ครับ นี่ครับ หัวอ้วนนะ
มาแล้วครับซีโฟ ครับเหยื่อยางแซมครับตีไงก็ได้ครับผม
โอเค
มาแล้วครับ
แซมครับ
แต้มแรกครับแต้มแรกที่ได้ครับ เขาไปกันไหนแล้วไม่รู้ครับ
เป็นคน เป็นคนขับเรืออยู่ครับพอดีเพิ่งจะมาตีครับเพิ่งได้แต้มแรกเป็นคนขับเรือตั้งแต่เช้าครับเป็นไต่เป็นไต่พาเข้ามา
ได้ครับ อ่า
โอเคครับผม
โอเคครับฝากผลงานด้วยครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันต่อฮะ
อ่า
ลากมาปลาช่อนเนี้ยฟืดฟืด
โอ้ยมีตีคอนดำเนินอีก
ฟืด
ตีคอนดำเนินง่าย
โอ้โหจะดูนี่เป็นบ้านคนนะนะ
ใช่ตีนตาทางเท้าอยู่นั่นแหละตามใต้บ้านใต้อะไร
อ่าได้ถึงได้เลย
มันไม่มีอุปสรรคนะ แต่กัดก็ เฮ้ยนพลเอาเลยนพล
นี่ไงอุ้ยดูได้ไงวะ โอ้ยตกนานไหมเอ้ย
สามสามใหญ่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 
ไม่โดนด้วยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
เชี่ยตัวเบลเลอร์เลยผมผมตกใจ
ตกใจเพลินเพลินเพลิน
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับไปตกปลากับน้าหนึ่งแล้วก็น้าพลนะครับ ไปตกชะโดนะครับก็ได้ปลาตามเป้านะฮะก็ประมาณ
ในเรือ
น่าจะราวๆสัก
ปล่อยบ้างอะไรบ้างเลย
เอ่อสักสิบตัวได้ครับเพราะว่าปล่อยตัวเล็กๆไปบ้างครับตัวตัวใหญ่ๆก็เก็บเอาไว้นะครับเอาไปทำ กับคงกับข้าวกิน
ไตอยู่นี่ครับไต
นะครับ เนี่ยอันนี้คือไต่พลครับพา
สุดยอดครับ
พามา
นิ้วเดียวนี่คือตัวเดียวทั้งวันครับ
อ่าโอเคครับผม ครับผมอุปกรณ์นะครับที่ใช้ตกปลาชะโดวันนี้ทั้งวันนะครับก็ จะเป็น Daiwa นะครับลอกลอกเป็นของ Daiwa sv tw นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอันนี้ผมไปทำ ถ้วยตายมากับนาโต้งนะครับอ่าส่วนคันนะครับเป็น Blazon นะครับ เวทนะครับ อ่าหกขีดสิบสี่ นะครับสองท่อนนะครับเป็นสองท่อนแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยครับวันนี้เหยื่อนะครับที่ทำให้ได้ปลานะครับ ก็เป็นเหยื่อ กบยางนะครับ ซีโฟร์ นะครับจากค่ายเหยื่อยางลุงแซมนะครับผมที่ผมใช้วันนี้ทั้งวันนะฮะถ้าไม่มีเหยื่อตัวนี้ก็ไม่น่าจะได้ชะโดครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อน้าหนึ่งกับ น้าพลนะครับที่พาไปตกปลาวันนี้นะครับผม นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีไปตกที่ไหนอีกแล้วก็จะทำ YouTube อะไรลงไปอีกนะครับก็ฝากนาๆเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันขอบคุณครับ